10 ข้อห้ามที่คนท้องต้องรู้ ในช่วงระยะเวลาที่คุณแม่ตั้งครรภ์9 เดือนนั้น เป็นช่วงที่ลูกน้อยในครรภ์พัฒนาอวัยวะต่างๆ คุณแม่จึงควรระวังในการดำเนินชีวิตให้มากกว่าเดิม เพราะทุกสิ่งที่เราทำจะกระทบต่อการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ได้ มีข้อห้าม 10 อย่างที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรงดเว้นค่ะ 1. ห้ามสูบบุหรี่ งดดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงสารเสพติดชนิดต่างๆสารเสพติดเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ทำให้เด็กมีพัฒนาการช้า มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดสูง และมีโอกาสแท้งได้ ทั้งยังมีโอกาสเกิดความผิดปกติและความพิการทางร่างกายโดยกำเนิดที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้อีกด้วย 2. ห้ามเครียด ความเครียดส่งผลให้เด็กในครรภ์มีการเจริญเติบโตช้า และอาจเสี่ยงต่อการแท้งได้ เพราะคุณแม่ที่เครียดจะหลั่งสารเคมีและฮอร์โมนคอร์ติซอล เป็นฮอร์โมนความเครียดออกมามากขึ้น ทำให้หลอดเลือดไปเลี้ยงมดลูกและรกเกิดการหดตัว ส่งผลให้ปริมาณออกซิเจนที่ส่งไปยังทารกในครรภ์ลดน้อยลง และอาจไม่เพียงพอได้นอกจากนี้เด็กที่คลอดจากคุณแม่ที่มีความเครียดสูง มักจะคลอดก่อนกำหนดมีน้ำหนักตัวที่ต่ำกว่าเกณฑ์ ทั้งยังมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน อาจมีผลต่อการเรียนรู้ เป็นโรคสมาธิสั้น หรือเป็นโรคในกลุ่มออทิสติก ส่งผลถึงสภาพจิตใจและการปรับตัวทางสังคมของลูกอีกด้วย 3. ห้ามรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ในช่วงตั้งครรภ์ คุณแม่ควรทานอาหารที่มีประโยชน์สำหรับการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ ควรเลี่ยงอาหารที่ไร้ประโยชน์ อาหารที่คนท้องไม่ควรทาน เช่น อาหารรสเผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด มันจัด อาหารสุกๆดิบๆ จะทำให้คุณแม่ปวดท้องไม่สบายตัว และควรงดทานของหมักของดอง อาหารกระป๋อง ผงชูรสรวมไปถึงเครื่องดื่มที่ผสมคาเฟอีน ชา กาแฟ น้ำอัดลม ที่อาจจะมีสารเคมีบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์ได้ 4. ห้ามดื่มนมมากกว่าวันละ1แก้ว คุณแม่หลายคนเข้าใจผิดว่าดื่มนมเยอะๆจะช่วยเสริมสร้างแคลเซียมให้กับลูก ซึ่งความจริงแล้ว ดื่มนมเพียงวันละ1แก้ว หรือนมถั่วเหลืองวันละ1แก้วก็เพียงพอแล้ว เพราะหากดื่มนมมากเกินความจำเป็น จะทำให้ทารกมีความเสี่ยงต่อการแพ้ได้ เช่น แพ้โปรตีนในนมวัวเป็นต้น แต่หากคุณแม่อยากทานแคลเซียมเพิ่ม แนะนำให้ทานอาหารเสริมแคลเซียมชนิดอื่นแทน เช่น ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียว งาดำ อัลมอนด์ เป็นต้น และหากคุณแม่ที่ตั้งท้องไปฝากครรภ์ คุณหมอมักจะให้แคลเซียมเม็ด กินเสริมระหว่างตั้งครรภ์ ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีค่ะ 5. ห้ามทานยาพร่ำเพรื่อ ช่วงตั้งครรภ์3 เดือนแรกคุณแม่ควรระวังให้มากเพราะทารกในครรภ์กำลังพัฒนาอวัยวะและระบบประสาทต่างๆหากคุณแม่ทานยาที่มีอันตรายเข้าไปอาจส่งผลให้เด็กเจริญเติบโตช้าและอาจทำให้พิการได้เช่นปากแหว่งเพดานโหว่แขนขาพิการโดยเฉพาะการทานยาลดสิวหรือแม้แต่ยาสามัญประจำบ้านหลายชนิดก็สามารถทำให้เกิดอันตรายต่อลูกในครรภ์ได้เช่นกันซึ่งยาที่คุณแม่สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยและไม่มีผลกระทบต่อทารกในครรภ์มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นเช่นยาพาราเซตามอลใช้แก้ไข้ลดปวดยาคลอเฟนิรามีนใช้ลดน้ำมูกแก้แพ้แก้คันและผงเกลือแร่แต่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาทุกครั้ง 6. ห้ามออกกำลังกายรุนแรงคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถออกกำลังกายได้แต่ไม่ควรออกกำลังกายหนักๆหรือหักโหมมากจนเกินไปและไม่ควรออกกำลังกายต่อเนื่องนานเกิน30 นาทีควรเลือกการออกกำลังกายที่เบาๆเช่นโยคะว่ายน้ำเดินเหยาะๆเป็นต้นทั้งนี้ขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ออกกำลังกายควรพักดื่มน้ำทุกๆ 10-15 นาทีเพื่อให้ร่างกายได้ระบายความร้อนออกและเพื่อป้องกันไม่ให้อุณหภูมิร่างกายสูงเกินไปที่สำคัญคุณแม่อย่าออกกำลังกายจนเหนื่อยหอบมากนักเพราะอาจจะทำให้ลูกในครรภ์ขาดออกซิเจนอาจส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตได้ 7. ห้ามยืนและนอนเป็นเวลานานคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 20 สัปดาห์ขึ้นไปไม่ควรเดินหรือยืนเป็นเวลานานๆเพราะจะทำให้ขาและเท้าบวมมากขึ้นอาจเกิดเส้นเลือดขอดที่ขาทำให้ปวดหลังง่ายแถมยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมอีกด้วยนอกจากนี้คุณแม่ก็ไม่ควรนอนนานด้วยเช่นกันเพราะน้ำหนักครรภ์จะไปกดทับกระเพาะอาหารและลำไส้ทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่นท้องอีกทั้งน้ำหนักครรภ์อาจจะไปกดทับเส้นเลือดดำทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกร่างกายเกิดอาการบวมรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายและอาจทำให้หน้ามืดได้ดังนั้นคุณแม่จึงควรเปลี่ยนอิริยาบถทุก 1-2 ชั่วโมงพยายามเปลี่ยนท่านั่งหรือยืดเส้นยืดสายบ่อยๆเพื่อทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้น 8. ห้ามลดน้ำหนักแม้ว่าช่วงตั้งครรภ์คุณแม่จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากจนทำให้รู้สึกว่าอ้วนและไม่ค่อยมั่นใจกับรูปร่างแต่ก็ไม่ควรลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารขณะที่ท้องอยู่เพราะอาจจะทำให้ลูกในครรภ์ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอจนร่างกายของเด็กพัฒนาไม่สมบูรณ์เต็มที่แถมยังเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดอีกด้วยทางที่ดีคุณแม่ควรบำรุงตัวเองให้มากๆทานอาหารให้ครบ5หมู่รวมถึงบำรุงด้วยวิตามินต่างๆที่มีส่วนช่วยในการสร้างอวัยวะต่างๆที่สำคัญของเด็กและถึงแม้ว่าคุณแม่จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาหลายกิโลแต่หากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่น้ำหนักก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วได้ 9. ห้ามอบไอน้ำหรืออบซาวน่าแม้ว่าการอบไอน้ำหรือการอบซาวน่าจะช่วยให้ร่างกายของคุณรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแต่เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เพราะการอบไอน้ำจะทำให้ลูกในครรภ์แท้งได้ทั้งนี้เพราะความร้อนจากไอน้ำทำให้ร่างกายของคุณแม่ขาดน้ำและเกลือแร่ที่จำเป็นส่งผลให้เลือดข้นจนทำให้เส้นเลือดอุดตันเลือดจึงไปเลี้ยงทารกน้อยลงทำให้ทารกเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่และอาจถึงขั้นแท้งได้คุณแม่ตั้งครรภ์จึงควรเลี่ยงอย่างเด็ดขาดนะคะ 10. ห้ามทำความสะอาดมูลแมวคุณแม่ตั้งครรภ์คนไหนที่เลี้ยงแมวอยู่ขอให้งดการเก็บมูลแมวไปก่อนนะคะเพราะในมูลแมวมีส่วนประกอบของท็อกโซพลาสโมซิสซึ่งเป็นเชื้อปรสิตที่มีแมวเป็นพาหะนำโรคหากเกิดการติดเชื้ออาจส่งผลให้ทารกในครรภ์เกิดความผิดปกติได้โดยอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตซึ่งหากที่บ้านของคุณแม่เลี้ยงแมวอยู่ก็ควรอยู่ห่างจากมูลแมวไว้และมอบหน้าที่ทำความสะอาดมูลแมวให้คนอื่นทำแทนไปก่อนค่ะ ฟังดูก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะอดทนไว้ 9 เดือนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ของลูกน้อยลูกคลอดออกมาจะได้แข็งแรงและเลี้ยงง่ายค่ะกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะกดเลย